งั้นเต็มที่ครับ
เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้องกังวล สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเทให้กับเธอไม่เคยคิดอะไร แค่จะดูแลเธอเท่านั้น ต้องการให้เธอมาสนใจ ได้แค่คิดได้เป็นห่วงอยู่เสมอ แค่นี้ก็สุขใจ ไม่ได้หวังว่าเธอจะต้องมองคนธรรมดา ไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้า คนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่พอจะให้ เธอ
คีโมแล้วคีโมแล้ว
ลองได้ช่วยกันร้องครับ เธอไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้องกังวล สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเทให้กับเธอไม่เคยคิดอะไร แค่อยากจะดูแลเธอเท่านั้น ไม่ได้ต้องการให้เธอมาสนใจ ได้แค่คิดได้เป็นห่วงอยู่เสมอ แค่นี้ก็สุขใจ แล้ว ไม่ได้หวังว่าเธอจะก้มมองคนธรรมดา ไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ทุกคนที่ไหน แค่คนเดินดินคนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใด ไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้
ที่พอจะให้เธอ จริงๆอ่ะผมอยากร้องเพลงนี้นานมากแต่เก็บไว้มาร้องปีนี้ครับผม อยากให้ทุกคนได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับได้ยินไหมเนี่ยตื่นหรือยัง
คนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใด ไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่พอจะให้เธอ
และนี่คือน้องบาสนะฮะ
อืม
เท่ว่ะ
เป็นไงบ้างครับกับโชว์เปียโนของผม
โคตรเท่เลยอะ
ผมเก่งปะ
พี่โตยังไงเมื่อกี้เนี้ย
เมื่อกี้พี่โตยังอาย
พี่โตยังเฮ้ย what happening
ผมเก่งไหมอ่ะ
เก่ง
มากไหมนี่แหละแม่
มีแม่ด้วยแล้วก็มีด้วย
ถ้าเมียจะนั่งอย่างนี้
ภูมิใจ
ทำไมต้องแบบอ่อยแม่ด้วยอ่ะ
เออ
เออ
แต่ในความรู้สึกของเมียตอนนี้ก็พาดูพิชิตผัวอยู่
ครับผม
ครับ ซึ่งโชว์ที่เพิ่งจบไป ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่เรียกได้ว่ามีสิ่งสำคัญเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตคุณที่เคยเกิดขึ้นนะครับ เพลงต่อไป spoil ได้ไหมว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรอะไรยังไง
อ่า
น้ำตาไม่ไหลนะเดี๋ยวก่อน
ไม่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 มีนี้ผมจะไม่ร้องไห้ทุกคนฟังไว้นะครับ
เอางี้ผมสาบานร้อยละบาทคุณวางไว้บาทหนึ่งหน้าคุณได้เลย
ผมจะไม่ร้องไห้มีนี้เพราะว่าผม
ร้อยละบาท
โตแล้วยี่สิบแล้วโตมาก
ผมให้พันละบาทเลยอะคุณวางเหรียญบาทไว้ด้านหน้าคุณได้เก้าร้อยแล้วโอเคคุ้ม
ผมพูดตรงว่าผมโตจริง
เดี๋ยวคุณรู้
ประสบการณ์มันสอนผมมาเยอะหลายๆอย่างทำให้ผมเข้มแข็งขึ้น
เห็นเสียน้ำตาไป
คุณจะไม่มีทางเห็นน้ำตาเสืออย่างผมแน่
ก็เพิ่งมีไปนะบอส คิดดีๆ แต่เขาเขาเป็นคนอ่อนโยนอันนี้ผมผมยอมรับเลยนะฮะกับเรื่องนี้ ซึ่งแต่ละเพลงอ่ะ ผมไม่ได้คุยกับเขาก่อนแหละว่าที่มาที่ไปของแต่ละเพลงที่เขาหยิบมาเงี้ยเขาไม่ได้แบบหยิบมาส่งเดชเพราะว่าเพลงนี้ขอได้เพลงนี้ขอไม่ได้ เพลงไหนที่มันขอไม่ได้อ่ะเขายังดื้อแพ่งมาเล่นเลย แต่พูดตรงๆพูดได้เนาะนั่นแหละนะครับ
ครับ พูดได้ครับ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการที่ว่าบางเพลงไม่สามารถถ่ายได้ เพราะว่ามีเลย ขอเพลงที่ไม่ได้ดูเลยว่าขอได้ไหม
บางเพลง บางเพลงความรู้สึกไอเขาเรียกว่าอะไรนะความหมายดี
ใช่ใช่ใช่ความหมายดี
เราก็อยากจะมาร้องให้ทุกคนฟัง
ในวันโอกาสพิเศษอย่างนี้
ครับ ใช่แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ผมอายุยี่สิบด้วยก็
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันมีครั้งเดียว
ครับ
ทุกคนเขายี่สิบครั้งเดียวกันหมดแหละ
เอาล่ะ ก็ผมก็อยากให้ทุกคนแบบอ่าร้องเพลงไปด้วยกัน แต่ว่าทุกคนก็เหมือนจะหลับอยู่
ยังยังเขากำลังซึม
นะครับ ครับเพลงต่อไปนี้ก็ก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนจริงๆที่อยู่ด้วยกันมานานมากๆ ก็อย่า
ยัง
เบิ่งอยู่
เออ
ครับก็เอ่อจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เป็นคนที่มีอะไรดีเหมือนคนอื่นเขานะครับ แต่ก็
ไหนบอกไม่ร้อง
นี่ขนาดยังไม่ร้องเลย
ยัง ครับก็
ผมให้ท่อนหนึ่งอะ
เดี๋ยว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 ขอผมได้พูดก่อน จริงแล้วผมก็เป็นคนที่มาจากศูนย์เหมือนกัน แล้วก็ เนี่ยมันจะเป็นเพราะพวกเนี่ย
ผมเตรียมให้คุณแล้ว
ขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาถึงตอนนี้กับคนที่ไม่เคยมีอะไรที่ perfect เลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ
เออ
อ่ะทีนี้ผมก็อยากจะมอบให้ทุกคนนะครับ เป็นแทนคำขอบคุณนะครับ ไม่เอาแล้วไม่พูดต่อแล้ว
ขอเสียง
ไม่ดี ครับผม ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ รู้จักไหมอ่า
เธอเหนื่อยไหมที่ต้องทนกับคนไม่เอาทางเธอเบื่อไหมที่ต้องทนกับคนไม่ ได้ความขอโทษจริงๆที่ฉันทำให้เสียใจ ฉันยอมรับฉันไม่ใช่คนดีสักเท่าไหร่แต่ฉันพอรู้ที่จะดีให้เธอยังน้อยไป ขอโทษ และเหมือนเดิมไม่ไปไหน จริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหน ฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุณที่เธอ ไว้ใจ
เสียเสียเลย
คนอย่างฉัน ให้มันดีกว่านี้ก็ลำบากแต่นับจากนี้ ฉันจะดีกว่านี้ฉันรับปาก ยากเย็นเท่าไรจะยอมทำให้สุดใจ ขอบคุณจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุณที่เธอไว้ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ
สุดท้ายนะครับทุกคนก็ อยากให้ทุกคนช่วย
กดไม่ได้
ผมร้องด้วย เพราะผมตั้งใจให้เพลงนี้ให้ทุกคนจริงขอบคุณ
จริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอตลอดไป ให้คุณที่เธอไว้ใจตอบแทนจริงๆที่เธอยังรัก ไม่เคยเปลี่ยน ถึงฉันจะดีจะเลวขนาดไหนแต่คนอย่างฉันก็คงจะขอ รักเธอ ตลอดไป ให้คุณที่เธอไว้ ใจตอบแทนวันนี้ที่ฉันมีเธอ จะดีจะเลวฉันยังมีเธอ จะเป็นคนที่รักเธอเสมอ No, no, no. วันนี้ที่ฉันมีเธอ
ขอบคุณนะครับ เสียเสือมาก พูดไปเมื่อกี้เอง ความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้นะ
อืม
ยัง จ้ารู้แล้วว่ารัก ก็ยังมีอีกเพลงหนึ่งนะครับ ก็เป็น แทนคำขอบคุณเหมือนกัน เพลงนี้อยากร้องมาก แต่อัดไปดูคนเดียวนะครับ